ออกจากมารีนปาร์คนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปขึ้นรถนะครับผม ตรงโน้นนะครับ เพื่อที่เราจะไปซาฟารีปาร์คนะครับผม นี่ครับเรากำลังจะเดินทางไปขึ้นรถ เพื่อที่จะไปซาฟารีปาร์คนะครับผม นำทีมโดยพี่ต่อคนเดิมนะครับ ขึ้นรถเลย
เรากำลังจะเดินทางเข้าไปซาฟารีปาร์คนะครับ นี่คือบริเวณของซาฟารีปาร์คนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากครับ แม้ผมจะมาที่นี่เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ แต่ผมก็ยังอดตื่นเต้นไม่ได้นะครับ ด้วยความที่ผมชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับเราได้เข้าไปอยู่ในสารคดีที่เราชมนะครับ เวลาเราได้เห็นของต่างประเทศ เพราะสัตว์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในโซนนี้ เป็นสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์พื้นถิ่นของประเทศไทยแน่นอน เราก็จะได้เห็นสัตว์ที่แปลกๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ รถก็จะพาเราขับอ้อมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นรถของ SafariWorld เองนะครับ เสียค่าขึ้นคนละ 80 บาทครับผม แต่ถ้าคุณเอารถมาเองก็สามารถขับเข้าไปได้นะครับ เข้าไปโซนแรกนะครับ เราก็จะได้เห็นพวกม้าลาย อูฐนะครับผม แล้วก็แรดนะครับ ซึ่งจะอยู่โซนแรกๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โห เยอะมากครับ ทั้งม้าลายทั้งแรด แล้วก็อูฐ รถนำเที่ยวก็พาเราไปเรื่อยๆนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นกกาบบัวนะครับผม อยู่กันเยอะมากๆนะครับ ทำรังอยู่บนต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนกมาราบูสโตกด้วยนะครับ
นกเยอะมากครับ
และที่เห็นไกลๆอยู่นู่นคือฝูงยีราฟนะครับ ซึ่งซาฟารีเวิลด์เป็นสวนสัตว์ที่มียีราฟมากที่สุดในโลกนะครับ มีมากกว่า 200 ตัวเลยทีเดียว จากจุดนี้นะครับ ที่ผมอยู่บนรถแล้วครับ แล้วได้มองลงมาเห็นม้าลายเดินเลียบน้ำ อยู่ท่ามกลางฝูงนก มันเหมือนกับสารคดีที่ผมเห็นของต่างประเทศ แล้วเราได้มาอยู่บรรยากาศแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่ผมบอกตรงว่าผมชอบมากนะครับ มากี่ทีผมก็ไม่เคยเบื่อเลยครับ ชมเอาเลยนะครับผม ว่าเป็นเหมือนอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ เราได้มาเห็นฝูงยีราฟใกล้ๆแล้วนะครับ มองไปนี่ต้องบอกว่า เยอะมากครับยีราฟ เราสามารถเห็นสัตว์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ผมเห็นกวางนะครับ ตัวใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำครับ กว้างใหญ่ไพศาลจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกวางนะครับผม รถก็นำเที่ยวเราไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นสัตว์ตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ชมกันไปเพลินๆนะครับ มาถึงตรงนี้ เป็นโซนสิงโตนะครับผม ซึ่งอยู่รวมกันเป็นฝูงตรง ข้างหน้าเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ
อันนี้คือเสือเบงกอลนะครับ
โซนนี้เป็นของฮิปโปโปเตมัสนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในน้ำนู่นนะครับ หมีควาย ควายป่าแอฟริกา ควายป่าแอฟริกานะครับ เป็นหนึ่งใน big 5 ของสัตว์แอฟริกานะครับ ที่มี 5 อย่างที่หายากนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ช้างนะครับ ควายป่า แรด สิงโต และเสือดาวนะครับ ในซาฟารีเวิลด์นี้น่าจะมีแค่ ช้างแอฟริกานะครับที่ไม่มี รถนำเที่ยวพาเราวนชมสัตว์ในซาฟารีปาร์คจนครบหมดแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับผม ก็จะวนรถกลับไปยังจุดเดิม ที่เราขึ้นรถนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้เห็น สัตว์ หลากหลายชนิดตื่นตาตื่นใจเหมือนผมไหมครับ รถนำเที่ยวพาเรามาส่งยังจุดที่เราขึ้นรถนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุดของการ ทัวร์ซาฟารีปาร์คแล้วนะครับ พร้อมกับความสนุกสนาน ของวันนี้ที่จบสิ้นลงไป หวังว่าทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลิน ในการชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ
เป็นไงคะน้องอุ้มวันนี้ สนุกไหมคะ เป็นไงคะ สนุกไหมคะ เอ้ย
จะหลับแล้ว